น้ำมันเครื่องเก่าครับ ที่เปลี่ยนออกจากมอเตอร์ไซค์เหลือใช้แล้วครับ อย่าเพิ่งถิ่ม ผมสิพามาเฮ็ดประโยชน์ครับ ให้พี่น้องนะครับนำขวดชูกำลังมาขวดหนึ่งครับ แล้วก็หมุนเอาฝาเขาออกครับ เจาะรูครับ เจาะรูเรียบร้อยแล้วครับ นี่เจาะรูเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเฮากะเอาใส่ครับ นี่เป็นผ้านี่นะครับ นี่ผ้าเศษผ้าทั่วไปจั่งใดก็ได้นะครับ แล้วเฮาก็ยัดจากข้างในฝามาข้างนอกนะครับ ครับ ดึงขึ้นมา มาจากเส้นหนึ่งนะครับ ดึงขึ้นมานี่ นี่ครับนี่ ได้แล้วครับนี่ อันนี้ก็คือใส่ตะเกียงครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำมันเครื่องเก่าครับ เทใส่ขวดเครื่องดื่ม น้ำมันเครื่องเก่านะครับ บ่แม่นน้ำมันพืชที่ใส่แล้วนะครับ นี่คือน้ำมันเครื่องเก่าครับ แล้วก็คอยป้อนผ้าลงไปครับ ป้อนลงไปครับ ตัวนี้สิใช้ได้ครับ ยามฉุกเฉินนะครับเด้อ นี่ ยามฉุกเฉินครับ ยามไฟบ่มาครับ ต้องการแสงไฟแสงสว่างนะครับ หรือว่าไปนอนไฮ่นอนนาครับ ต้องการแสงสว่าง เฮาก็สามารถใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้ได้นะครับ น้ำมันเครื่องเก่าครับ เพราะว่าบางที่เฮาก็บ่มีน้ำมันโซล่าครับ หรือว่าน้ำมันดีเซลครับ เนี่ย หรือน้ำมันพืชเก่าครับ บ่มี เฮามีแค่น้ำมันเครื่องเนี่ย เฮาก็สามารถเฮ็ดตะเกียงได้ครับ เฮาเอียงจักหน่อยครับ เอียงให้น้ำมันเครื่องมาอยู่นี่ครับ ให้เขาซึมมานี่นะครับ น้ำมันเครื่อง รออีกแป๊บนึงครับ นี่ครับ หลังจากเฮาเอียงสิครับ น้ำมันเครื่องก็สิมานี่มาครับ เฮาลองจุดไฟเบิ่งครับ เป็นไงครับ น้ำมันเครื่องเก่ามีประโยชน์ครับ สามารถเฮ็ดตะเกียงแบบนี้นะครับ ใช้ได้ครับ ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แจ๋ว